สบายดีพี่น้องพบกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ มีความเข้าใจผิดกันตั้งแล้วกับใครนะ ฮะ สั่งบ่ตั้งแล้วกันสนอก คันบ่คะ
สะอาดกว่านี้อีก
คันบ่แม่นคันบ่ โทรไปบอกให้ข่อยมายับรถคันนี้เสร็จแล้วก็ข่อยสิมาน่ะ
เอ้ยบ้านนั้นแยกตั้งกันแล้วพุ่นแล้ว
ทำไม่ถูกไม่บอกอย่ามันเรียบร้อยดีหรอก
ฮะ
เรียบร้อยแล้วครับพ่อไม่มา
เออคันบ่มันคันนี้ไปดิ เอานี่ละ มันทีคนละแปลงเด้ทีคนละเจ้าเด้แต่ว่าทีแม่เดียวกันไหม บ่ทีทีทีครอบครัวกับเจ้าล่ะอันนี้แบ่งให้ผู้หนึงไอ้แม่น
อ๋อแบ่งเป็นโซนเป็นโซนเป็นที่
แม่น แต่ว่าก็ทีคนบ้านเฮาล่ะ คนทางบ้านเฮาพุ่นล่ะ นี่ผมว่าสิมาผ่อนส่งอยู่นี่ มีเงินเดี๋ยวมาซื้อไปจักไร่สองไร่
เจ็ดตันครับ
ฮะ
เจ็ดตันครับ
แม่น ผู้ใดอยากเช่ารีสอร์ทกันนะรีสอร์ท
ผมเห็นอยู่ที่รีสอร์ท
นี่นี่นี่ย่างไปนี่ เออนั่นนั่นออกไปหมองรถคันนั้นอยู่นั่น
ไม่นะงานรถ
นั่นแม่รถอันเฮียนผมอยู่กับอยู่หันไหมเฮียนพ่อลุงไหม
รีสอร์ทก็เลิกแล้ว
เออ
ที่ท้องอยู่
บ่เกินนี่หรอก
มาเล่นบ่วินเจ้าเคยเลิกซอดแจ้งก่อน
เหยียบเสมอมันตั้งแล้วพี่น้อง ใครแม่นบ่ใครแม่นบ่ค่ารถข่อยนี่ไม่แล้วเด้อนี่ <laughs> เพราะว่าเอา กำลังสินอนเดี๋ยวนึงอะนะ นอนจากตื่นก่อนนะว่าซั่นดอกเออโทรไปแล้วว่าเวทีตั้งบ่ได้ติดรถว่าซั่น
เบิ่งเล่นไหนผมก็โทรไปหาแล้วก็เลยว่า
บ่ กำแพงทางพูน แต่ว่าคันคันมีหยังก็ถามนายเกียงเพราะนายเกียงเป็นผู้ประสานนะ งานนี้งานนี้หัวหน้าเกียงเด้เป็นผู้ เป็นผู้ชี้จุดอ่ะ ข่อยบ่ได้คุยกับผู้ชี้จุดเด้นี่ แต่แม่นายเกียงโซเฟอร์รถครัวแม่ก็มวยหน่วยแล้วมาฮอดก่อน ผู้จัดงานเพิ่นเลยว่าเอาอยู่ที่แปลงนี้ ไหน จักว่ะ ยัง คันบ่คันบ่ได้ยับบ่ได้บ่ได้ยับบ่ได้ย้ายบ่แม่นบ่แม่นบ่หลับบ่นอน
อีไปเอาไม่อ่านนอนแหลกมันทับอยู่นะ จะจังไหนได้ล่ะ
เอาว่าอยู่ข้อยคือจอดอยู่ไกลอยู่คือว่ารถข้อยสิเคียงเวทีซะดอก น่าสิขึ้นนั่งร้านให้แล้วซะก่อนเนาะ เต็มทีพอดีบ่เนี่ยเต็มพอดีนะ หลังเวที รถก็สิจอดอยู่นี่แหละเครื่องปั่นก็สิจอดอยู่นี่แหละ เพิ่นให้ตั้งกำแพงพุ่นพี่น้อง แต่ว่าทีมงานเพิ่นมาตั้งกำแพงพี่ ว่าโทรไปหาว่าให้อั่น ออกมายับรถให้แน่ว่าซั่น ใช่ใช่ใช่ ใช่ไปใช่ไป ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม แหมเขามีแต่หนามแต่บัดทีนี้ฟ้าวยำให้มันแตกเด้อไทเฮาหนามใส่ละบักยูโรยูหมาไปใส่ละบักยูโรลุกลุกลุกพอสิพาไปในบ้านว่าซั่นน่ะ <laughs> เว้าไปเนาะเอื้อนมาเนี่ยปู่มันมาเนี่ยวันผมสิเข้าไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซื้อลาบมา
โอ้เอาทีมงานอยู่จะกิน
พี่ตามมาที่เนี่ย ผมอยู่แหลมฉบัง
เจ้
ครับ
มืออื่นไก่บ่บ่ไก่
บออยู่ใกล้ๆห้องครับ
มืออื่นจุกกระเชอห่างไกล
ไปเบิ่งมาแล้วหม่องน้อยๆนึง
มันมันแคบแต่มองกัน
แคบแคบกว่าหม่องเก่า
น่าจะเป็น เอาบ่ได้เรียนอยู่สนามนั่นติ
บอ
เรียนอยู่ไสบ่นี่
เรียนอยู่หน้าวัดข้างวัดที่ถัดมาจากนั้นอันนั้นอยู่ในโรงเรียนมันบ่หม่องโดม
เออ เออ
ถัดมาหม่องเนี่ยเดินใกล้ๆใกล้ๆโบสถ์
บัดบัดที่นี่เดินเดิน เดินตะกี้เขาเจ้ามันเป็นเดินนั่นไปงวดก่อนมันเป็นเดินจัดงานเขาเจ้า
ครับใกล้ๆโบสถ์เดี๋ยวนี้เขาไปจัดอยู่ข้างในคุณครับ
เขาเจ้า เออ คือบ่จัดอยู่สนามหน้าวัดพี่มันนั่งไงตัว
แม่นเขาจอดรถ
สนามจอดรถไหม
เขาจอดรถใหญ่อันนั้นใหญ่หม่องกลางเต็นท์สิบ่มีหม่องกลางเต็นท์หมอลำเด้อถ้าเบิ่งมื้ออื่นน่ะ
ห่วย อืม
ติดถนนหน่อยเลยอะ
คือสิจัดแคบคักเถอะบุล่ะ
โอ้มันดีพี่เด้แคบมื้ออื่นแคบ
โอ้ไปขี่ไปหน้าเนาะโอ้ยนะครับ
วัดสิซื้อรถคันละสองสามแสนขี่ไปหน้าสิสิมาคือสิคัก
ถ่ายรูปเนี่ยพอ
<laughs>
ขอถ่ายรูปแล้ว
เดี๋ยวพญาหวังเจ้าทิศอีหยังโอ้
เขียนโน้ต
เพลงใหม่บ่
เพลงแม่งจินตละ
โอ้แตงโมแตงโมแตงโมบ่
เมื่อยจังเสียงโม่เจ้านี่ยาก
โอ้ต้องแก้ใหม่
แตงโมแตงโม
นะ
ละเลียวเบิ่งเมียพวกเขานั้น
<laughs>
คือว่าอันที่สายเดียว
ยังอีกมันสายดอกสายเดียว
อ่ะคลิปนี้ไปสมีสกอยพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้ากับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ